กล้ากล้าอย่าเป้าไปกล้า
จอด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 
เอา
ครับผม
เอาเสือกแม่ก็ได้ยินว่าเลขเสือกเพิ่นแม่นแท้
อ๋อเสือกแปดหาสองกับหาศูนย์บ่ครับ คนคนถือเมิดบ้านงวดนั้นถือ
เสือก
เลข
อืม
ขนาดขนาดไทยบ้านได้เจ้าว่าถือผู้ละสี่หาแสน
เชือก
จ้า
อืม
งวดนี้ได้มาแล้วงวดก่อนเพิ่นก็ถือ งวดก่อนเพิ่นถือหกสาม งวดนี้ได้มาแล้วสามตัวชุดเดียว
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดมาให้เพิ่นส่งมาให้ส่งมาแล้วหมาหอนเอ็มอ้อมบ้านอยู่ผีก็หลอกฮอดพ่อเฒ่า
อืม
อืม
สงสัยจะเจ้ามานำ
จ้า
เลขเสือกงวดนี้เพิ่นได้ หกศูนย์ห้า กับสามหอยอยู่ด้านล่าง
หกศูนย์ห้า
ครับกับสาม
สามหอยอยู่ด้านล่าง
หกศูนย์ห้าสาม
ครับ ครับหกศูนย์ห้าสามสามอยู่ด้านล่างหกศูนย์ห้าอยู่บนอันดับเพิ่นเพิ่นถือเพิ่นถือแปดห้าสองก็ถือแบบนั้นครับ
โอ้ เฮ็ดจังไดละบาดนี่
ครับ
สามคือไปหอยอยู่ล่างเฮ็ดแบบใดเฮ็ดให้แน่
สามสามอยู่ล่างครับผมสามก็จะมีสามห้าสามศูนย์
อืม
สามหกครับผมนี่ครับ
ค่ะ โอ้
ดึงเอาลงล่างครับซุ่มติดสาม
อืม
จ้า
ครับคันสามตัวบนก็อยู่บนเลยครับผม
อืม
เลขเชือก
อันนี้เชือกเนาะ
ครับ
เลขเชือกงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ
ครับผมวันที่หนึ่งกันยา
อ่า
ที่จะถึงนี้